ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่กับผมรีวิวแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมรถกันนะ อันนี้เรามีเงิน500,000นะ500,000อุ้ยผมกดอะไรของผมเนี่ย มันต้องทำตอนนี้ผมมีสี
เอาหลานไปใส่บัตร
ถังสีผมต้องทำสีดำด้วยนะครับ มันเป็นแนวตกแต่งรถนะ
เอา
เราจะ ไปเล่นธรรมดาก่อนแบบรถแก่ๆก่อนนะ
ว่าเพิ่นสิเซาล่ะ
เราจะมาเล่นรถแก่ๆก่อน รถแก่ๆนะทุกคน ผมว่าผมจะเอารถคันไหนดี ตอนนี้ผมมีเงิน500,000นะ จริงผมซื้อรถคันนี้ได้ตั้งนานแล้วแต่ผมจะไม่ซื้อ300,000เหรอโอ้กากกากผมซื้อเลยเหรอ35กาก400,000ไอ้ทุกคนอันนี้500,000พอดีเลยแต่มันน้อย ผมซื้อ รถแรลลี่มานะ รถแรลลี่ รถอะไรเนี่ยโอ้โหไอ้กากไอ้กากกากมากเลยทุกคนกาก รถคันนี้1 ล้านทุกคน ผมไม่ซื้อดีกว่ารถถังโอ้โห แต่ผมรถคันที่สุดเลย รถคันสุด สุดก็1 ล้าน อะ10 10 10มันจะเอามาทำไมทุกคน ทุกคนคิดดู ผมเก็บเงินมาตั้งนานผมเพิ่งเจอรถ10 บาทเนี่ย ผมเก็บเงินมาตั้งนานมันกวนประสาทผมแน่นอน ประเด็นมันดีด้วยนะ เสียงโคตรดัง คือประเด็นมัน10 บาทเองอะทุกคน คือผมมันแค่10 บาทเอง ทุกคนโคตรถูก โคตรถูกทุกคน ขามันยังรถดีอยู่นะแรงด้วย ไอ้เสาสีดำๆอยู่ข้างหลังผมเจอความลับของมันเลยนะครับมือมันเป็นสีดำรออำดำไม่ดำไม่ถูดำ ดำรถไถ รถไถก็จะไม่รถไถ ตอนนี้มันก็ประมาณ 18:18 น.ตกโคตรเลย ผมถ่ายวันที่ วันศุกร์ที่2 มิถุนายนนะ วันพ.ศ. 2566เอ้ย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 มันจะไปเลยเฮ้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 ยรถกัก เมื่อกี้ยังพูดว่ารถมันดีอยู่เลย ไม่มีอะไรจะพูด ดูผมเล่นดิทุกคนเล่นกากมาก ตายตายตายไม่กูตายโอ้โหความให้กับคำหยาบด้วยนะครับ มันหลุด <coughs> ดี ตาย ตายโคตรง่ายอ่ะทุกคน ผมจะลองเอารถบิ๊กฟูดมาขับทะเลทรายดูฮะ ผมจะลองเอารถคันนี้ไปขับเฮ้ยทะเลทรายนะฮะ อาจจะได้มันหลับปะเนี่ย ทุกคนมันหลับมันอู้มันอู้ทุกคนมันอู้มันอู้ มันจะเปลี่ยนแบบไม่
มันกายที่แบบว่ามันตาย
อู้ดวงจันทร์ไม่เอา
มันกายตายแล้วนะ
ไม่ให้ผมทำอะไรเดี๋ยว อ๋อ รับ
เอาไว้
มันจะเอาอะไรเนี่ยโครงรถมาทำไมวะเนี่ย ก็มีอยู่แล้ว ทะเลทรายเราลองดูนะครับ ผมลองแล้ว ไอ้เจ้าเนี่ยมันน่าจะกาก
สามห่างๆไว้
ผมลองรถบิ๊กฟูดแล้วอันนี้น่าจะแข็งแกร่งนะรถบิ๊กฟูดตายทุกตาเลย
ศอกมาสามก็ยัง
เดี๋ยวรถคันนี้น่าจะได้นะครับ เพราะว่าแบบล้อมันแบบเหมือนจะดูทะเลทรายไปเยอะเลย ถ้าเกมนี้มันแบบมีทรายเหนียวมีแบบ ทรายติดล้อเนี่ยผมบอกเลยโคตร โคตรเพิ่มความยากอ่ะ ถ้าจะซื้อแบบง่ายโคตรๆก็ต้องมีเงิน 5,000 ล้าน เพราะว่าเริ่มแรกก็จะ ง่ายนะ เริ่มแรกก็จะยากเลย มันจะไปใครมันจะไปเล่นวะนะ ไม่มีอะไรพูด ตัดคลิปเลย เดี๋ยวผมฟาร์มเงิน โอเคนะครับมาแล้วนะผมขี้เกียจตัด คนเล่นก็ไม่เบื่อ คนเล่นก็เบื่อ ถ้าอยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวตอนจะจบคือผมก็กดออกแล้วก็ไปดูชื่อให้นะครับ เดี๋ยวว่าไปดูในอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมดูให้นะฮะ เดี๋ยวผมมองแล้วเขียนตัวหนังสือให้ โอ้ เล่นโคตรง่ายเลย แต่ตามเมื่อกี้ผมตายนะ โคตรโง่ผมโคตรโง่ ตายตรงนี้ เพราะว่าผมคาตัดคลิป ผมก็เลยตาย เพราะทุกคนคนเดียว <laughs> คนเดียวอะไรมีตั้งพันคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายตายบุก ตาย พูดปั๊บตายปั๊บ ดีที่สุดของผม 1,605 นะฮะ ตัวนี้กากมาก เกมมันก็มีแค่นี้ เก็บเงินแล้วก็ซื้อรถ เก็บเงินแล้วซื้อรถ มันมีให้อัปเกรดด้วยนะ เดี๋ยวผมไปอัปเกรดนี่มั้ยเนี่ย ผมว่ารถคันนี้มันสร้างมาจากขยะ นะ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมจะตายอยู่แล้ว ผมว่าไอ้หลังคานี่ก็ดีเหมือนกันนะ แค่ 10 บาทเอง รถมันแค่ 10 บาทเอง จริงๆ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ทุกคนเป็นพยานให้ผมได้ เพราะว่าทุกคนดูคลิปของผมแล้วทุกคนน่าจะเห็นนะฮะ เพราะว่ามันเป็น 10 บาท เออ ใช่ 10 บาทซื้อขนมได้ ในชีวิตจริง <laughs> ซื้อขนมได้มันก็ซื้อได้แค่ 10 บาท พูดแล้วหิวเลย ตอนนี้ผมมีเงินโคตรเยอะเลย 561,000 โอ้ โอ้ เมื่อกี้มองเงิน ไม่ได้มองตาม้าตาเรือ ไปซิ่งมาราธอน มาราธอนซิ่ง ไม่ใช่ซิ่งมาราธอน <laughs> ทุกคน ตอนนี้ผมใกล้ถึงจุดหมายของปลายทางของประยุทธ์แล้ว อย่าให้ประยุทธ์มาดูคลิปนี้นะ เออ เออ เป็นไง เป็นไง โคตรเทพ ขึ้นไป โอ้ ว้าว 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 พญา พญาจะตาย เออ พญา พญา แมน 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 กูตีลังกาตายก่อนเพื่อน เออ โคตรโง่ เดี๋ยวเล่นตอนนี้จบผมจะเลิกคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมกดออก เดี๋ยวตอนผมตายนะฮะ มันจะเงียบก่อน ตั้งสมาธิ ผมว่าผมตายตรงนี้แหละ ตาย ว่าแล้ว ผมพูดทำไมเนี่ย ผมตายเห็นไหม โอ้ เลยเนี่ย ผมชอบตายตรงนี้ แต่ตอนนั้นผมไม่แบบ ผมไม่ได้สนใจอะไร ผมมองข้างนอกแล้วผมผ่านได้ไงวะเนี่ย ถึงพัน เดี๋ยวผมขอออกนะฮะ อ อ ก ออกอะทุกคนเข้าใจไหม อ อ ก ออก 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 นี่นะฮะ ชื่อเกม เดี๋ยวผมจะเขียนให้ตามคำขอ มันจะขบโอย นี่ H H นะครับ แล้วก็ I แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็โซใหญ่นะฮะ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ ตัวอะไรวะเนี่ย แล้วก็ I แล้วก็ M นะฮะ M M เล็กนะ X M เล็กผมเขียนไม่เป็น เพราะว่ามันอันนั้นนะฮะ ผมเขียนในอันนั้น แล้วก็ D แล้วก็ R ผมลอกตรงนี้นะ ผมลอกตรงนี้นะ ทุกคนเขียนเอา ผมเขียนไม่ได้ นั่นตรงลอกตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้ผมจุด จุด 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 ตรงนี้ตัว R นะฮะ ตรงนี้ตัว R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  โอเคนะครับ ผมบอกนะ ผมลอกตรงนี้นะ เนี่ย แล้วผมจะขยับ ขยับอยู่ ลอกตรงนั้นน่ะ ลอกอ่ะ ผมรอ เดี๋ยวผมไม่ต้องรอดีกว่า บ๊ายบาย เจอกันครับ กดไลค์ด้วย ขอให้ผู้ติดตามถึง 100 หรือว่าถึง 10 ก็พอ บ๊ายบาย เจอกัน บ๊ายบาย